เชี่ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยบาร์บีคอนเหรอ บาร์บีคอนแอนตูดเอ้ยแพ้ทองคำ ว้าผมอยากได้กุญแจผมอยากไปช่วยคนนั้นเข้าห้องน้ำแต่ว่าแม่งกระทืบผมว่ะ หืม the fuck เชี่ยอะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยหาขัวมึงอ่ะเฮ้ยทำไมปั๊มน้ำมันไม่เหลือแล้วอ่ะ นี่ไงมันยังเหลืออยู่นี่ไง <laughs> ว่าระเบิดห้องน้ำระเบิดภูเขาเผากระท่อม มั่วเลยตรงนี้อ๋อมั่วเลยไม่ต้องมีอะไรกันทั้งนั้นนะอ๋อ เออไม่ต้องเข้าไม่ต้องปั๊มอ่ะไม่ต้องเติมแล้วน้ำมันอ่ะ ผมยังหากุญแจไม่ได้ว่ะ ไว้จับแพะไม่ได้หรอก เอาตูดไถกับพื้นแต่เพิ่งมาช่วยแล้วไม่ไปช่วยเขาล่ะ ไม่ไปช่วยเขาล่ะ โอ้ยมันมาอีกแล้วพวกตำรวจ หยุดด้วยนะแพะหยุดก็โง่แล้ว เฮ้ย ได้ยินแพะทองคำอยู่บนหลังคา สัมผัสได้น่าอยู่บนหลังคาหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ฮึ อุ้ยมันลงอ่ะหัวมันโขกไม้อ่ะ นี่ไง ก็บอกแล้วว่าพี่ไม่ยอมหรอกนะเดี๋ยวสำรวจไปเรื่อยๆก่อนนะ ว่าไง
My man.
My man yo ตรงนี้มาตั้งแคมป์อะไรกันอ่ะ ว่ายังไง เอาเฮ้ย เฮ้ย กูช่วยไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนี่ไงเรา มึงขับรถลงน้ำเหรอมีใบขับขี่เปล่า แพะทองคำนะ ตรงนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างดิ เสาอากาศ อุ้ย ต่อด้วยไอพ่นเจ๋งเลยว่ะเราไม่ต้องเดินทางเองเลยนะฮะมันเดินทางให้เรา very large bag ถุงที่ใหญ่มากๆใหญ่จริงไม่เถียงเลยผมได้ยินเสียงแพะทองคำอยู่ด้านบน มึงถ่ายรูปกับห้องน้ำเหรอ ไม่ต้องถงไม่ต้องถ่ายมาละอ่ะ เอาอันนี้ไปโยนใส่เขาดีกว่า เต็มเต็มหัวแม่นมากจ้า ซ่อนอะไรอยู่ตรงนี้จ้าแพะ เฮ้ยรถซิ่งเหรอเมื่อกี้รถดิฟเหรอผมเห็น เฮ้ยนั่นน่ะ ว้าวแบะ เฮ้ยพระเจ้ามันมาอีกแล้วเอ้ยสาบกูอีกแล้วเนี่ยหลายเรือแล้ว พลังมาถึงแล้ว <laughs> เทพเจ้าสายฟ้าเฮ้ยสาบรถ อุ้ยมึงกล้าชนแพะเหรอ 2J เทอร์โบรู้จักว่าแพะติดน็อตแพะติดไนตัสกูตักหน้ากู เอ้ยไปเลย rally car จริงด้วย speed เหรอมึง speed ขนาดไหนกันวะ กูขวิดให้ด้วยเฮ้ยแข่งเปล่า drift โชว์แล้วกู drift โชว์ไงประเด็นอ่ะอ๋อมันไม่ได้ drift ว่ะมันแค่เบรกมือเฉยๆอ่ะ อุ้ยขอโทษครับ อุ้ยนี่กูปิดทางอ่ะแล้วมาดูกันว่ามึงจะไปได้ไหมเฮ้ยอะไรอ่ะ ผู้มนุษย์โหดร้ายมากเลยอ่ะ อุ้ยเราสามารถเมื่อกี้ผมสามารถ อุ้ย แพ้ free running ที่เก่งที่สุดในประเทศไทยโอเค โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยเฮ้ยมันชนรถกู กลับรถกูเลยนะมอนวูดฟอร์ ชื่อเมืองนี่เหรอ ว้าว อีเกีย อันนี้เป็นอะไรสโลวาเกียสวิเกียอะไรวิเคีย เดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนนั้นก่อน ชิคปจู ไออันนี้มีแผงควบคุมอะไรด้วย control the crane เอ้ย เอาแล้วไงล่ะ เอาวุ่นแน่ละกูบอกเลยวุ่นแน่นอน ไหนเมื่อกี้มึงชนรถกูเหรอ ชนรถกูเหรอ โอ้ควบคุมยากพอสมควรเลยนะไอ้ พังแม่งหมดไม่ต้องก่อสร้างกันแล้ว ช่างมึงเถอะเอาไป ไม่ต้องแกว่งกันแล้วอ่ะ จุกจูไปดูอีเกียก่อนนะฮะ เฮ้ยผมเหยียบตีนใครวะขอโทษขอโทษเจเล่นกีตาร์เหรอตรงนี้โอ้โห สถานที่เที่ยวที่สวยงามมากๆอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยเอาท่อระเบิด แมนโฮสวัสดีนายยืนทำอะไรเช็ดกระจกเหรอ ตรงนี้มีแพะเอ้ย มึงมั่วแล้วตรงนี้ไม่ใช่ละเฮ้ยถ้าเราจุดไฟตรงนี้แล้วเราจะบูชา ใช่ไหม เอาเฮ้ยทะลุบ้านอีกแล้ว กูแค่จะจุดไฟกองไฟเดียวกูไม่ได้ตั้งใจโอ้โห ผิดรูปเลยนะฮะอยากไปเที่ยวแล้วอ่ะไปเที่ยวกันดีกว่า เป็นไรไหมคุณผู้ชาย ดับไฟให้ไฟต้องดับด้วยไฟโอเคเราเริ่มเดินทางกันเลยนะฮะ วันนี้แพะมาเที่ยวอุทยาน สัตว์ป่า ที่มันจะมีสัตว์แปลกๆโอ้ตอนนี้ นกที่คุณจะได้เห็นที่นี่มีนกอะไรมั่งมีนกอีก๋อยไหมอยากเจอนกอีก๋อยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ หินทองคำเหรอเฮ้ยเขาบอกว่าเวลามาเดินป่าอะไรเงี้ยอย่าขโมยอะไรกลับบ้าน มันก็แค่หินเฉยๆทาสีทองมึงโกหกกูเหรออุ้ยออกนอกโลกไปเลย โยนออกนอกโลกเลย ไปต่อนะฮะอุ้ยพระเจ้ามาอีกแล้วอุ้ยกูบอกแล้วไง ฮัลโหล ซูซูไม่ใช่เดอะซิม คืออะไรอะผมเตะมันหัวทิ่มหมดเลยอะ มี sawmill เบอร์แดมเลดช็อป โอ้ว่าไงโย่ เอ้าขอโทษนั่นอะไรอะ เฮ้ยหลุมศพ เอากูขโมยมึงด้วยอะลบหลู่หลุมด้วย อ๋อตรงนี้ที่ให้เอารถขึ้นเหรออุ้ยมันอยู่เหมือนจูราสสิกพาร์คเลยว่ะ ไอห้องขี้นี่อีกแล้วได้ยินเสียงแพะทองคำอ่ะเฮ้ยของโปรดของแพะเลยแพะทองคำเนี่ย คือมันมีแพะทองคำแต่ละพื้นที่เลยคุณผู้ชมดูดิ อันนี้คือในฟาร์มที่เราไปนั่งหากันมาคืออันนี้คือแค่ทั้งหมดในฟาร์มเนี่ยโอ้ยคิดว่าทั้งหมดในโลกว่าโอ้คอกูหักเอาไปต่อ อุ้ย เอาเฮ้ย แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องผจญภัยกันก่อนนะหาความสุขเข้าตัว อันนี้บ้านใครอ่ะ Clean Energy ให้ซ่อมกังหันลม2จุดโอเครับทราบแล้วเหรอซ่อมไงไปซ่อมกันเลย อุ้ยเอาโยไปเยมาเอาโยไปเยมา โอ้โหดูเมืองดิคุณผู้ชม เดี๋ยวกังหันลมมึงอันเบ้อเร่อมึงใช้ฐาน 3A ด้วยนะ อันนี้ไม่น่าจะ 3A แล้วน่าจะ 30A แบบ เราต้องหาถ่านนะเพื่อมาต่อให้ตรงนี้แล้วกูจะหาถ่านจากไหนเล่า โอ้ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าไอ้สองอันนั้นมันมีถ่าน <laughs> ผมว่าเกมแม่งเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยฮะเอ้ยโอ้โหนี่แล้วเรามีเทคโนโลยีพิเศษไง เทคโนโลยีเอ้าเฮ้ยเลย กูมีเทคโนโลยี เฮ้ย โอ้โหแม่งไอ้รองเท้าชา <laughs> พุ่งตกโลกเลย พุ่งมากๆไม่ได้นะคุณผู้ชมครับมันพุ่งทะลุได้ทุกอย่างจริงๆนะฮะ เฮ้ยกูเพิ่งพูดไปกูจะตกโลกอีกแล้ว โอเคเรามาขโมยถ่าน จากไอ้เสาต้นนี้ วิ่ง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 ไป นี่ เทคโนโลยีสตาร์กเนี่ย Stark Industry อันนี้เขาเรียกว่าอะไรปฏิกรณ์อาร์คป่ะเนี่ยบ้านที่มันจ้างเราเหรอเราถึงต้องไปซิ่วของรัฐบาลของ อันนี้มาเพื่อ อยู่ ปั๊บคว้าไว้โอ้โหคว้าไว้ไม่ทันว่ะมาดูกันนะฮะว่าถ้าต่อเสร็จแล้วมันจะมีอะไรเกิดมาขึ้นได้ยังไงกัน มึงเซิร์งอะไรข้างบนเล่าภาคที่แล้วก็มีคนเซิร์งบนกังหันลมอย่างนี้นะฮะ เอาเฮ้ย โอ้ยกูจะควิดมันซะหน่อยไม่ได้ควิดไหมจะทำบาปก็ทำบาปไม่ขึ้น อ๋อมั่วเลยเอาตรงนี้ อ๋อ โอ้ยขึ้นไปดิมึงติดอะไรเล่าโอเคมาดูกันว่าถ้าเรา ใส่ถ่านแล้วก็ทำให้บ้านนี้มันปั่นไฟได้เราจะได้อะไรนะฮะ สำหรับเอามึงติดอะไรขึ้นมาดิ เสียบเลย ฮะ เอาเฮ้ยใครหล่นลงมากูเองเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยมันคือ spaceship มันไม่ใช่บ้าน Oh my god เทคโนโลยีสตาร์กูบอกแล้วไงปฏิกรณ์อาร์คจริงๆด้วย Space X มันอ่ะมันไม่ใช่ Space X แต่มันคือ Space Suck Space Suck <laughs> เฮ้ยแล้วผมตกมาแล้วผมขึ้นไปยังไงอ่ะ เอากูอยู่ข้างบนอยู่แล้วนี่หว่า ไปมึงลงมา โอ้ โอ้ โหเร็วกันโอ้โหแค่นี้ ไม่มีอะไรต่อกรเราได้แล้วนะฮะสำหรับแพะหล่อตอนนี้แพะหล่อ มากไปด้วยปัญญาสวัสดีครับผู้เจริญ ซึ่งมากไปด้วยปัญญาทางเทคโนโลยี <laughs> ทวิตเตอร์นี่ซื้อทวิตเตอร์แล้วนะตอนนี้อีลอนมัสก์ซื้อทวิตเตอร์แล้ว โอเคตอนนี้เราก็ locate next target เดี๋ยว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 เอ้ยกูไม่ได้ตั้งใจ เอ้ยกูไม่ได้ตั้งใจ เอ้าเฮ้ยแล้วผมมาด้วยผมคิดว่าผมจะไม่ได้มาด้วยสิ โอ้ยเรามาถึงที่อีเกียที่แรกที่เรากะจะมาสำรวจเนี้ย อ๋อนี่คือยานอวกาศที่เราสามารถไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเองเหรอ ที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ locate next target แล้วมันไปก่อนผม โอ้อันนี้สินะมันคือ ยานพาหนะที่คู่ควรกับผม ยานพาหนะของแพะหล่อยานพาหนะตามธรรมชาติอ๋อตอนนี้เรากลับมาที่ฟาร์มคุณผู้ชม ใช่ไหมเราอยู่ฟาร์มแล้วใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นี่ไม่ใช่ฟาร์มกูกลับไปก่อน spoil แล้วเนื้อหายังมาไม่ถึงตรงนี้เดี๋ยวค่อยเล่นไปทีละจุดนะคุณผู้ชมครับเรายังไม่ไปทีเดียวทุกที่นะฮะ เราต้องสำรวจทุกที่ให้ครบให้ละเอียดให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยถึงจะมา เอาจริงฟาร์มก็ยังไม่เรียบร้อยเลยกูรีบมา เดี๋ยวเราอาจจะกลับไปทำเดี๋ยว part นี้ผมขอทำที่อื่น ถูกไล่ลงจากยานแล้วเหรอ นี่ผมถูกไล่ลงจากยานตัวเองแล้วเหรอที่เที่ยวที่เดิมว่ากูอยู่ที่ไหนเนี่ย บ้าเอ้ยพลาดไปได้ยังไงเนี่ย เย้ไม่พลาดแล้วเล่นน้ำ โอ้ยติดอะไรเนี่ย เยอะ laser beam ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยครับผมมาอยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋อตอนนั้นอีเกียอยู่นู่นแล้วไอ้ที่เราเที่ยวที่แรกอ่ะ ยังไม่ทันได้เที่ยวเลยอ่ะเที่ยวไม่หมดที อะไรวะมั่วแล้วชุลมุนชุลเกแล้วตรงนี้ อ้าวอีกแล้วเด้อสูกูจะไม่ใช้แล้วเอ้ย ทำไมถึงได้มีนกยักษ์อยู่ใต้ดินเป็นไปได้อย่างไรกันอันนี้คืออะไรทำไมหมู่บ้านเหมือนซอมบี้ The Walking Dead เลยเนี่ย No Loot Here ใช่ปะเนี่ย มันคือเมืองอะไรนะ End of the World จุดจบของโลกนี้อย่างนั้นเหรอ มันให้ใส่อะไรเข้าไปอ่ะ ขนมปังไหมอ๋ออาหารเสบียงมันมีคนอาศัยอยู่ข้างล่าง นม milk can หมายฉันได้ช่วยพวกนายเองฉันรู้ว่าพวกนายคิดว่าโลกนี้ล่มสลายไปแล้วแต่จริงๆแล้วโลกนี้ยังดีอยู่ เอานมไปกินนะ นมนั้นดีมากต่อสุขภาพสำหรับคนที่อาศัยอยู่ข้างใต้นั้น โอ้ ว้าวลงไปได้แล้ว เราจะไปดูความเป็นอยู่ของคนข้างล่างนะฮะว่าเขาเป็นอยู่กันยังไง ในโลกที่ยังไม่ล่มสลายแต่พวกเขาคิดว่าโลกล่มสลายแล้วเดี๋ยวผมขอเก็บเทคโนโลยีพวกนี้ก่อนมันอาจจะทำให้เขากลัวสวัสดี นี่คุณอาศัยที่นี่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ เสียงอะไรวะโอ้โหนี่เอากระป๋องมาตั้งเรียงกันด้วยความเหงาเลยเนี่ย โอ้ที่นี่มีคนอาศัยอยู่มากมาย กระดาษเช็ดตูด ที่นี่มีกระดาษเช็ดตูด ใส่ได้เฉยๆทำอะไรไม่ได้อีกแล้วโอ้ยไม่กอดเอากระดาษเช็ดตูดมาใส่ตีน แพ้ขี้ก่อนนะ โอ้ นี่เหรอท่าขี้ของนายอ่ะ Emergency use only โลกนี้ล่มสลายแล้วทุกคนข้างนอกมันไม่ปลอดภัยซอมบี้บุกแล้ว อย่ากดนะอย่ากดจนกว่าฉันจะพาเพื่อนนายมามาคุณผู้หญิงมาเร็ว เปปเปอร์มันมีชื่อด้วยนี่หว่าเปปเปอร์ แล้วใครอีกคนนึงไปได้เวลาไปแล้ว อุ้ยเมื่อกี้ map ไม่โหลดอุ้ยอะไรอ่ะ ซอมบี้เหรอ zombie apocalypse จริงๆด้วยคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นรถอย่างนั้นมันไม่ใช่เอ้า กูเพิ่งลากมึงเข้าไปไม่เหรอผมคิดว่ามันจะสละตัวดีดบ้านนี้ออกไปที่ไหนได้มัน เราได้แล้วฮะรถ เราได้แล้ว เราได้แล้วโอ้ยไป มีขี่รถ ก็สำหรับ โอ้ เดี๋ยวนี้เสียงแต่มันเหรอ โอ้โห โอเคนะสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะฮะเจอกันใหม่ part หน้านะ part ที่3ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมากๆครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดติดตามก็เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ สำหรับรถอันนี้เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะโอ้ยจะเอาเฮ้ยกูโดนดีดเราจะเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ ไปก่อนแล้วเหรอ ว้าว ยังไม่ทันได้ขับเลยอะ